สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายที่ฮักแพงสู่หม่องสู่แจ พี่น้องชาวไทยชาวลาวพี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดนที่คิดฮอดคิดถึงที่ ฮักแพงอยู่ทุกๆท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องลิลลี่คนผู้หายในมื้อนี้เนาะค่ะ มา กับเมนูออกเจเนาะค่ะ เมนูเห็ดเห็ดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเห็ดปวกเฒ่า เฮ็ดจั่งใดกินเนาะจั่งสิถูก เอ่อ ตองเนาะค่ะพี่น้องเห็ดปวกเฒ่านี่ นึ่งเนาะค่ะ นึ่งแล้วก็มาก้อย นึ่งแล้วก็มากินกับแจ่วเนาะค่ะ นอกนั้นก็ บ่ปานใดเนาะค่ะเห็ดเฒ่านี่ไปแกงแห้งเบิดเนาะค่ะเบิดไปกับน้ำค่ะนี่คือลิลลี่ ก็สิก้อยเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นเมนูออกเจลิลลี่ออก เจมาสู่ภาวะปกติแล้วเด้อค่ะพี่น้อง มาเป็น คนกินนั่นกินนี่คือเก่าแล้วเนาะค่ะที่นี่ นี่ก็เลยก้อยเห็ดนี่ เทิงเจ้าของ ก็ชิมได้แล้วเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นก้อย ก้อยไปจังหันแล้วก็แบ่งไว้ กินแหน่ก็อาศัยว่าสิไปกินทางวัดเนาะค่ะมื้อนี้ ค่ะก้อยเห็ดปวกนี่ก็นึ่งแล้วก็มา ก้อยนี่ก็มีข้าวคั่วพริกป่นผงนัว น้ำปลาร้านัวๆน้ำปลาเนาะค่ะ ผงนัว มะนาวบีบลงไปแล้วคนเข้ากัน ใส่หอมลงไป ใส่ลูกโดดซอยลงไปเนาะค่ะ ก็เป็นอันว่า เรียบร้อยเนาะค่ะ นี่คือก้อยเห็ดปวกเนาะค่ะ ค่ะเพื่อความมั่นใจเนาะค่ะเพราะว่าเฮ็ดไปวัด ก็เลยชิมเบิ่ง ว่าแซ่บว่านัวบ่ก็ปรากฏว่าพอดีค่ะ ก้อยเรียบร้อยพอดีค่ะก็เตรียมตัว ไปจังหันเนาะค่ะมื้อนี้ ค่ะอันนี้คือก้อยเห็ดปวกเนาะค่ะก้อยเห็ดปวกนี่ ก็ช่วงออกหลายๆเนาะค่ะจั่งสิก้อยได้ เอ่อบ้านใดบ้านใดตอนนี้ก็ สมบูรณ์พูนสุขเนาะค่ะนี่คือ ทางวัดเนาะค่ะทางวัดก็สิมีแต่เห็ดนะคะพี่น้อง เห็ดก้อยเห็ดพาข้าว พระมื้อนี้ พระมีสี่รูปเนาะค่ะ กับพาขาวสี่ผ้า ค่ะกำลังจัดกำลังแจงเนาะค่ะเพราะว่ามื้อนี้เป็นคุ้ม ลิลลี่คำวัดเนาะค่ะพี่น้อง ถ้ายามเห็ดดอกโงกก็สิมีเห็ดดอกโงกเนาะค่ะอยู่วัด ถ้ายามปลา น้ำโขงขึ้นก็สิมีปลา ค่ะก็สิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ มาทางวัดนี่ ก็สิมีกับข้าวกับปลาตามฤดูกาล ที่ มีหยังในตอนนั้นเนาะค่ะ ค่ะนี่คือเมนูออกเจของลิลลี่มื้อนี้เนาะค่ะ ลิลลี่ก็กินเส้นเนาะค่ะ กินถั่วงอกเนาะค่ะ เพิ่นบ่ให้กิน เอ่อเนื้อสัตว์เนาะค่ะออกใหม่ เพื่อ กับสุขภาพเราเพื่อท้องไส้ ยังบ่ทันได้ ปรับเข้ากับ อาหารการกินแบบหนักๆเนาะค่ะลิลลี่ก็เลยสั่ง ข้าวเปียกเส้นเนาะค่ะมื้อนี้ เขาเฮ็ดพิเศษมาให้เนาะค่ะใส่ไข่ ใส่ถั่วงอกค่ะใส่ ตับ <laughs> ค่ะ กันหนักอยู่นะคะนี่คืออาหารออกเจของลิลลี่มื้อนี้เนาะค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกการเบิ่งการชม ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะคะทุกความฮักแพง ทุกความคิดฮอดคิดถึงที่มีให้กับช่องลิลลี่คนผู้หายอยู่ ซุมื้อซุมื้อเนาะค่ะ ค่ะในมื้อนี้ ก็ผ่านพ้นไปเนาะค่ะสำหรับ การกินเจของลิลลี่ก็สิมี ปกติอยู่ต่อไปก็คือ วันโกนวันพระกับวันเกิดตัวเองค่ะ ซึ่งลิลลี่ก็ กินมาแบบนี้เนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ เจยาวๆเนาะค่ะบ้านเมืองเพิ่นกินเก้ามื้อนี้ ก็กินได้ สิบเอ็ดมื้อพอดีเนาะค่ะ ค่ะสำหรับอานิสงส์ที่ผ่านมาขอ เกิดมีแก่ทุกๆท่านเนาะค่ะ See you again tomorrow ค่ะ บ๊ายบาย